Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า บทพากย์เสียงแบบมืออาชีพ เกริ่นนำ โทนเสียงกระตุ้นและน่าสนใจ Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า ใหม่ล่าสุดมาถึงแล้วแอลมันกำลังสร้างความฮือฮาในตลาดรถซีดานขนาดเล็ก ด้วยดีไซน์ที่สดใหม่ฟีเจอร์ที่ได้รับการปรับปรุงและประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นโตโยต้ากำลังก้าวไปอีกขั้นแต่คำถามคือมันจะสามารถโดดเด่นในตลาดที่มีการแข่งขันสูงนี้ได้หรือไม่ มาหาคำตอบกัน ดีไซน์ภายนอก โทนเสียงบรรยายอย่างลื่นไหล Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่โดดเด่นและไฟหน้าเลดแบบเพรียวบางให้ลุคที่มั่นใจเส้นสายตัวถังที่ดูโฉบเฉี่ยวล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่และเสริมด้วยเส้นสายที่ช่วยให้ตัวรถดูสปอร์ตมากขึ้น ไม่ว่าจอดอยู่หรือเคลื่อนที่ Yaris Ativ ก็ดูมีระดับและแตกต่างจากคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัด ฟีเจอร์ภายใน โทนเสียงอบอุ่นและเชิญชวน เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่กว้างขวางและหรูหราเกินคาด วัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่ม และแผงคอนโซลที่ออกแบบอย่างเรียบง่ายให้ความรู้สึกพรีเมียม หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อเป็นเรื่องง่าย พร้อมด้วยมาตรวัดดิจิทัลที่ช่วยเพิ่มความทันสมัย ที่นั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ให้ความสบาย และมีพื้นที่วางขากว้างขวางทำให้การเดินทางไกลไม่น่าเบื่ออีกต่อไป สมรรถนะ โทนเสียงให้ข้อมูลที่น่าสนใจ ใต้ฝากระโปรงหน้า Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรที่ให้การขับขี่ที่ราบรื่นและมีประสิทธิภาพ แม้ว่าจะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความเร็ว แต่ก็มีพละกำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ระบบเกียร์ ซี วี ที ทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างนุ่มนวล และช่วงล่างที่ได้รับการปรับแต่งมาอย่างดีช่วยให้การขับขี่สะดวกสบาย แม้บนถนนที่ขรุขระการควบคุมตอบสนองได้ดี และแน่นอนว่าคุณสามารถไว้วางใจในคุณภาพของโตโยต้าได้เสมอ อัตราการประหยัดน้ำมัน โทนเสียงกระชับและให้ข้อมูลชัดเจน สิ่งที่ทำให้ Yaris Ativ โดดเด่นคือความประหยัดน้ำมันด้วยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดค่าน้ำมันโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ เทคโนโลยีการออกแบบของโตโยต้าและโครงสร้างที่มีน้ำหนักเบาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รุ่นและราคา โทนเสียงที่ชัดเจนและเป็นระบบ Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายรุ่นเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ที่มีความต้องการและงบประมาณที่แตกต่างกัน รุ่นเริ่มต้นมาพร้อมฟีเจอร์พื้นฐานที่คุ้มค่า ในขณะที่รุ่นกลางเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกพิเศษ เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติและระบบความปลอดภัยที่ได้รับการปรับปรุง รุ่นท็อปสุดมาพร้อมเบาะหนังระบบเสียงระดับพรีเมียม และเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง ราคาของ Yaris Ativ ใหม่เริ่มต้นที่ระดับที่เข้าถึงได้ง่าย ทำให้เป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งในตลาด บทสรุป โทนเสียงสรุปแบบสมดุล แล้ว Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า คุ้มค่าหรือไม่ คำตอบคือ แน่นอน ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นภายในที่สะดวกสบายอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ยอดเยี่ยม และความเชื่อมั่นในคุณภาพของโตโยต้า มันเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานใช้งานในชีวิตประจำวัน แม้ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะกับผู้ที่ต้องการความเร็วแรง แต่สำหรับคนเมืองและผู้ที่ให้ความสำคัญกับความคุ้มค่า Yaris Ativ คือทางเลือกที่ยอดเยี่ยม แล้วคุณล่ะคิดว่า Yaris Ativ มีดีพอที่จะเป็นรถคันต่อไปของคุณหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถเพิ่มเติม จบ Here's your professional voiceover script for the twenty twenty-five Toyota Yaris Ativ. Let me know if you'd like any adjustment or additional detail.